สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำร้านขาย ซัพพอร์ตบรา ไม่ใช่สปอร์ตบรานะคะ ซัพพอร์ตบราเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับคนที่เสริมหน้าอกมา หรือว่ามีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยนะ แบบแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็เป็นยี่ห้อ iCheer ค่ะ ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อที่หลายๆคลินิกหรือว่าหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้กัน ซัพพอร์ตบราของ iCheer เนี่ยก็มีทั้งแบบถอดสายได้แล้วก็ถอดสายไม่ได้นะรุ่นที่จะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ถอดสายไม่ได้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,590 บาท มาดูสินค้าจริงกันค่ะ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น Comfort Cotton อันนี้เป็นสีดำนะคะ ตรงสายที่ไหล่เนี่ยก็จะสามารถปรับได้ ด้านหน้าเป็นซิปนะคะ แล้วก็มีตะขอให้2ตัว ตัวผ้าเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ใส่ได้กระชับมากๆจุดสังเกตของรุ่นนี้ก็คือตรงสายรัดจะเป็นสายรัดแบบ Magic Tab หรือว่าตีนตุ๊กแก ซึ่งถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยเขาก็จะเป็นขุยแบบนี้แล้วก็ติดไม่ค่อยอยู่เนาะ มาดูแบบที่2กันค่ะ เป็นของมาดามปา ซึ่งรุ่นที่จะมาแนะนำนะคะ ก็เป็นรุ่น 3 in 1 รุ่นนี้มี2สีให้เลือกนะคะ ก็คือสีดำกับสีเนื้อส่วนไซส์คือมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ก็สามารถมาเทียบไซส์กันได้ ราคาของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 1,690 บาทนะ ถ้าเป็นรุ่นที่ถอดสายไม่ได้ราคาก็จะอยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ มาดูที่ตัวสินค้ากันค่ะ ก็เลือกมาเป็นสีดำอีกเหมือนเดิมนะคะ ตรงสายเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะคะ แต่สามารถยืดหยุ่นเข้ากับสรีระของเราด้านข้างก็จะมียี่ห้อติดแบบนี้นะคะ มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ส่วนตะขอก็มี3แถวด้วยกันนะคะ สามารถปรับตามความกระชับของเราได้เลย รุ่นนี้มีช่องใส่ฟองน้ำให้ด้วย แล้วก็มีฟองน้ำแถมให้ด้วยนะ ส่วนสายรัดก็จะเป็นแบบตะขอเหมือนกัน แล้วก็รุ่นนี้พิเศษก็คือสามารถถอดสายรัดได้ด้วยค่ะเนื้อผ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะเหมือนตะข่ายแบบซีทรู แต่ว่ายืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงขอบยางรอบตัวก็ใหญ่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วกระชับดีค่ะ ต่อมาก็เป็นยี่ห้อ Doctor Support Bra นะคะ Support Bra รุ่นนี้ก็คล้ายๆกับของ iCheer ที่ได้รีวิวเอาไว้ตอนแรกแล้วของ Doctor Support Bra เนี่ยเขาก็จะไม่มีรุ่นที่แบบถอดสายรัดออกได้นะ แต่จุดเด่นของยี่ห้อนี้นะคะก็คือราคาถูกค่ะ ราคาอยู่ที่ 990 บาท ถ้าเป็น Lazada ก็จะมีราคาโปรที่ถูกกว่านี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลย มาต่อกันอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ยี่ห้อนี้ชื่อว่า iSlender รุ่นนี้เป็นรุ่น Daily Bar นะ Support Bra ยี่ห้อนี้นะคะ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่จากประเทศอิตาลี รุ่นนี้สำหรับคนที่เสริมหน้าอกมาก็ใส่ได้ หรือว่าคนที่ต้องการจะเก็บเนื้อด้านข้างนะคะ มีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยอะไรแบบนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ คือยี่ห้อนี้เขาจะไม่มีสายรัดให้นะ ต้องไปหาสายรัดเพิ่มเอาเอง ส่วนราคาก็อยู่ที่ 690 บาท มีสีดำแล้วก็สีนูดหรือว่าสีเนื้อนะ ส่วนไซส์ก็มีหลายไซส์ให้เลือกเลยค่ะ มาดูของจริงกันบ้างนะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้ก็จะลื่นๆนะคะ แล้วก็นิ่มมาก ส่วนตะขอก็เป็นตะขอแบบ3แถวนะคะ สายสามารถปรับได้นะ มีระดับให้ปรับเยอะมากๆเลย และของแท้ก็จะมียี่ห้อสกรีนติดอยู่แบบนี้ด้วยนะ เนื้อผ้าถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนแน่นอน จุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตรงตัวเต้านะคะ เห็นไหม จะเป็นผ้า2ชั้น จะแอบบางอยู่นิดนึงนะ แต่เขาจะดีไซน์ฟองน้ำให้อยู่รอบเต้า เวลาที่เราใส่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบกระชับมากเลยค่ะ รุ่นนี้เห็นว่าด้านหลังเนี่ย support หลังให้ตรงได้ด้วยนะ ก็ต้องลองใส่กันไปยาวๆค่ะ ต่อมาเป็นซัพพอร์ตบราจากจีนนะคะ รุ่นนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาแบบลอกเลียนแบบกันมากับของ Daily Bar หรือเปล่า ซึ่งดูจากภาพแล้วนะคะ ก็เหมือนกันเกือบทุกจุดเลย แต่ราคาคือถูกกว่า 330 บาทเอง ส่วนตัวจริง เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันนะคะ เริ่มจากตะขอก็มี 3 แถวเหมือนกันค่ะ ด้านหลังจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ของ Daily Bar เนี่ยเขาจะงานเย็บจะละเอียดกว่า แล้วก็จะไม่มีย่นๆเหมือนของจีนนะคะ ส่วนสายก็สามารถปรับสายได้เหมือนกัน แต่ของ Daily Bar เนี่ยเขาจะมี step ในการปรับเยอะกว่า ของจีนจะไม่มีสกรีนยี่ห้อติดมานะ แต่ว่าจะมีป้ายเย็บติดมาไว้แบบนี้ ส่วนเนื้อผ้านะคะ ความคิดส่วนตัวเลยคือคิดว่าเหมือนกัน แล้วก็มีฟองน้ำล้อมรอบเต้าเหมือนกันด้วย ส่วนตรงเต้านะคะ ก็แอบบางเหมือนกัน อาจจะต้องใส่ปิดจุกนิดหน่อย มาต่อกันที่อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นของจีนเหมือนกัน รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เป็นซัพพอร์ตบราเหมือนรุ่นอื่นนะ แต่ว่าก็สามารถใส่สลับกันได้แหละ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 นะคะ มี 2 สีให้เลือก แล้วก็มีไซส์ให้เลือกมากมายเลย ส่วนใหญ่ก็จะต้องสั่งเป็นแบบ pre-order นะคะ ก็คือรอของนิดนึง มาดูของจริงกันบ้างค่ะ เนื้อผ้าก็ดีนะคะ นุ่มๆลื่นๆ แล้วก็มีส่วนที่เป็นตะข่ายหรือว่าซีทรู ส่วนตรงสายก็สามารถปรับได้ ด้านหน้าก็มีตะขอให้ปรับได้ถึง 3 แถวด้วยกัน ผ้าถือว่าดีนะคะ ดูแห้งง่ายไม่อมเหงื่อ ด้านหลังเป็นซีทรูนะคะ แล้วก็มีการเย็บไขว้กัน เห็นว่าช่วย support หลังด้วยนะ ส่วนตัวก็คิดว่าดีค่ะ ใส่แก้ขัดได้ในราคาที่ถูกเนาะ และสุดท้ายก็จะเป็นสายรัดหน้าอกนั่นเองค่ะ เผื่อว่าใครงบน้อยงบหมดนะคะ ก็สามารถมาซื้อสายรัดแบบนี้ใช้กันได้ ก็มีให้เลือก 3 สีด้วยกันนะคะ แล้วสายรัดเนี่ยก็เป็นแบบตะขอเกี่ยว ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าแบบตะขอดีกว่านะคะ อายุการใช้งานเนี่ยก็ใช้ได้ยาวกว่า ส่วนร้านค้านะคะ ก็มีร้านที่พร้อมส่งในไทย หรือว่าอยากจะได้ราคาถูกหน่อยก็ต้อง pre-order จากจีน ก็รอสินค้านิดนึง แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ ส่วนร้านค้าหรือว่าพิกัดร้านนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ